ครับ สวัสดีครับ นายแพทย์สุรัตน์ ปราณีนรารัตน์นะครับผม อายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารนะครับ ประจำโรงพยาบาลบางโพนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ สำหรับมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ เราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นมะเร็งที่อันตรายชนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับสาเหตุของการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ ปัจจุบันนี้ที่ทราบมีดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งสูบบุหรี่ครับ อันที่สองก็คือมีการติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารที่เรียกว่าเชื้อ Helicobacter pylori นะครับ เชื้อตัวนี้ถือเป็นเชื้ออันตราย เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารจากเชื้อโรคแบคทีเรียตัวนี้สามารถรักษาได้ด้วยนะครับ อันที่สามก็คือเกิดขึ้นตามอายุขัย คือเป็นเองนั่นเองครับผม สำหรับอาการของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ จริงๆแล้วโรคมะเร็งกระเพาะอาหารก็เป็นโรคที่มีอาการเหมือนกับโรคกระเพาะทั่วๆไปเลยครับ ได้แก่ หนึ่ง ปวดท้องที่บริเวณลิ้นปี่ สอง แสบท้องที่บริเวณลิ้นปี่ สาม แน่นหรืออึดอัดท้องหลังอาหาร อันที่สี่ อิ่มเร็วกว่าปกติ คือเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกกินแล้วรู้สึกอิ่มเร็วกว่าปกติ อย่างไรก็ตามอาการของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารอาจจะเหมือนกับโรคกระเพาะเลยก็ได้ หรืออาจจะมีอย่างอื่นๆร่วมด้วยก็ได้ ได้แก่ อย่างที่หนึ่งมีเบื่ออาหารน้ำหนักลด ที่สองมีเรื่องของอาเจียนเป็นเลือด อุจจาระเป็นเลือด อันที่สามมีเรื่องของอาเจียนต่อเนื่องอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามผู้ป่วยที่มีอาการเรื่องของโรคกระเพาะ หากรักษาแล้วไม่ดีขึ้นหรือมีอาการที่สุ่มเสี่ยง ควรจะได้รับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมโดยการส่องกล้อง เพราะวิธีวินิจฉัยแยกโรคจากโรคกระเพาะอาหารทั่วๆไปกับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารที่แม่นยำที่สุดมีแค่วิธีเดียวคือการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบนเท่านั้นครับสำหรับวิธีการรักษาโรคมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง การผ่าตัด สอง การให้ยาเคมีบำบัด ทั้งนี้ทั้งนั้นการรักษาแบบใดขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะครับ ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดนอกเหนือจากการรักษาจริงๆ ผมแนะนำว่าควรจะป้องกันไม่ให้เป็นดีที่สุด ถามว่าวิธีป้องกันไม่ให้เป็นคือทำอย่างไร อันที่หนึ่ง หากผู้ป่วยสูบบุหรี่ แนะนำว่าควรงดบุหรี่ อันที่สอง หากทราบว่ามีเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารที่ชื่อว่าเชื้อ Helicobacter pylori ควรที่จะพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างเหมาะสม ก่อนที่จะดำเนินการเป็นโรคมะเร็งภายหลังครับผม ผมฝากทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ